ตึกไปรษณียาคารเนี่ยเดิมเลยเนี่ยเป็นบ้านขุนนางท่านหนึ่งก็คือคุณพระปรีชากลการเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวบ้านเนี่ยต่อให้ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยมันก็คงไม่ใหญ่ถึงขนาดจะมาเป็นที่ทำการของรัฐบาลซึ่งมีจะต้องมีผู้คนมากมายก็ใช้กันมาตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบหกจนกระทั่งถึงพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าเนี่ยที่บางรักก็มีพื้นที่ว่างอยู่ที่หนึ่งก็คือเป็นอดีตที่ทำการสถานทูตอังกฤษตั้งแต่ปลายรัชกาลที่สี่มาจนกระทั่งถึงพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้าก็ขยับขยายกันจนที่สุดแล้วเนี่ยก็ขายพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบแปดไร่กว่าเนี่ยให้กับคุณพระภักดีนรเศรษฐ์ในราคาหมื่นปอนด์คุณพระภักดีนรเศรษฐ์เนี่ยก็ขายต่อให้กับแบงก์สยามกัมมาจลหรือธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งต่อมาก็ยกพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยให้กับกระทรวงพระคลังมหาสมบัติมาตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พอถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เนี่ยพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเนี่ยท่านทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และคมนาคมท่านก็ทรงพิจารณาเห็นว่าสถานทูตอังกฤษเก่าเนี่ยกว้างขวางบวกกันกับว่าที่ทำการของกรมไปรษณีย์โทรเลขในขณะนั้นเนี่ยมันคับแคบก็เลยกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตใช้พื้นที่ของสถานทูตอังกฤษเดิมเนี่ยเป็นสำนักงานของกรมไปรษณีย์โทรเลขก็โปรดเกล้าลงมา ที่สุดแล้วก็มีการย้ายเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า แต่ในการที่ย้ายมาเนี่ยไม่ได้ย้ายอย่างเดียวได้มีการรวมกรมไปรษณีย์โทรเลขกับที่ทำการไปรษณีย์กรุงเทพที่สองอยู่ที่ตึกศุลกสถานหรือโรงภาษีร้อยชักสามเนี่ยเอามารวมกันให้เรียกว่าสำนักงานไปรษณีย์โทรเลขกลางแต่พอมาถึงพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อเป็นที่ทำการไปรษณีย์กลางเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ยินคำว่าไปรษณีย์กลางขึ้นมาเนี่ยนะครับตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวท่านอธิบดีถัดมาเนี่ยก็คือพญาปกิจกลศาสตร์ท่านก็มีแนวคิดเหมือนกันว่าอาคารกรมไปรษณีย์โทรเลขเนี่ยควรจะสร้างเป็นอาคารถาวรขึ้นมาได้มีการร่างแบบขึ้นมาด้วยเป็นอาคารขนาดใหญ่แต่ในขณะนั้นเนี่ยบ้านเมืองตกอยู่ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกเลยโครงการนี้ก็ถูกระงับไป อธิบดีท่านถัดมาคือหลวงไกรฤกษ์ราชเสวีมีความพยายามที่จะผลักดันโครงการนี้ขึ้นมาอีกแต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านมาอยู่ที่กรมไปรษณีย์เนี่ยไม่กี่ปีหรอกก็ไปรับราชการที่อื่นต่อโครงการนี้ก็พักไปอีก พอมาถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลวงโกวิทอภัยวงศ์หรือคุณควงอภัยวงศ์เนี่ยท่านก็มาเป็นอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขท่านก็รื้อฟื้นโครงการเดิมเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เลือกวิศวกรฝรั่งคนหนึ่งชื่อ เอช เฮอร์แมนเนี่ยมาเป็นวิศวกรแล้วก็นำเรื่องเสนอต่อกระทรวงเศรษฐการหรือกระทรวงพาณิชย์ในปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลก็เห็นชอบอนุมัติเงินมาก้อนใหญ่เลยก็เริ่มลงมือก่อสร้างกันมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตึกหลังเนี่ยใช้เวลาก่อสร้าง สาม ปี ห้า เดือนกว่า ถ้านับเป็นวันนะครับผมคำนวณดูแล้วเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า วัน ก็มีการร่วมกันพิจารณาตั้งคณะทำงานกันมีผู้ช่วยอธิบดีแล้วก็มีผู้บริหารในกรมไปรษณีย์โทรเลขหลายท่านเนี่ยมาร่วมกันพิจารณากันว่าอาคารที่จะสร้างกรมไปรษณีย์เนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนลักษณะการใช้งานยังไงที่สุดแล้วเนี่ยในที่ประชุมก็เห็นชอบกันเลือกเอาคุณพระสาโรจน์รัตนนิมานตอนนั้นท่านเป็นหัวหน้ากองสถาปัตยกรรมของกรมศิลปากรเนี่ยเอามาเป็นหัวหน้าสถาปนิกแล้วก็เลือกคุณหวิวอภัยวงศ์ซึ่งเป็นน้องชายต่างมารดาของคุณควงอภัยวงศ์อธิบดีเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยสถาปนิกเนื่องจากว่าสถาปนิกสองท่านนี่นะครับคือท่านศึกษามาจากต่างประเทศจากอเมริกาจากฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเนี่ยสถาปัตยกรรมในช่วงที่ท่านไปศึกษาอยู่เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด นี่นะครับสถาปัตยกรรมที่นิยมในขณะนั้นเนี่ยก็คืออาร์ตเดโคซึ่งลดทอนในเรื่องของรายละเอียดการประณีตตกแต่งอะไรต่างๆมีข้อสังเกตก็เป็นทรงทรงเลขาคณิตตรงไปตรงมาเป็นลักษณะเป็นกล่องอาจจะมีเส้นในแนวตั้งแนวดิ่งหรือแนวนอนซึ่งในการตกแต่งอาคารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูตรงไปตรงมา จากการสืบค้นดูเนี่ยนะครับจากภาพ อื่นๆเนี่ยในยุคเดียวกันเนี่ยไปพบภาพหนึ่งเข้าที่ทำการไปรษณีย์กลางที่สปริงฟิลด์ที่โอไฮโอสหรัฐอเมริกาเนี่ย สถาปนิกท่านก็ดูแนวออกมาแล้วท่านก็มาออกแบบซึ่งคล้ายกันมากมีมุกหน้าเหมือนกันนะครับมีปีกสองข้างเหมือนกันและสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่มุกกลางเนี่ยที่สปริงฟิลด์เนี่ยนะครับทั้งสองข้างเขามีประติมากรรมเป็นรูปนกอินทรีแต่บ้านเราสัตว์สำคัญซึ่งเป็นตัวแทนของสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ก็คือครุฑ ก็ถูกออกแบบให้มาเป็นประติมากรรมที่หัวมุมตึกสองมุกกลางด้านหน้าเนี่ยซึ่งดูแล้วเนี่ยมันเป็นความเหมือนที่แตกต่าง อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดของสถาปนิกผู้ออกแบบ คือในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนหลังจากปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาแล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวันมงคลของประเทศเลยเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่รัฐบาลเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ละจะยึดถือว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยเป็นวันมงคลซึ่งก็ถือว่าเป็นวันชาติด้วยในพิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลจะเปิดอาคารจะเปิดกิจการรวมถึงการเปิดวัดด้วยนะก็ใช้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี่แหละ ผมยกตัวอย่างนะครับว่าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ไปวางศิลาฤกษ์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยข้ามมาถึง หนึ่งพันส องพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในวันเดียวกันนั่นแหละก็เปิดอนุสาวรีย์นี้แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เนี่ยก็มีกิจกรรมอะไรมากมายเลยไม่ว่าจะเรื่องของการเปิดธนาคารชาติบ้างเปิดบริษัทเดินเรือทะเลก็มีเปิดโรงเรียนเปิดถนนเปิดเมืองแล้วก็รวมทั้งเปิดตึกไปรษณีย์กลางตัวอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขเองคือหลวงโกวิทอภัยวงศ์ท่านมีภารกิจที่จะต้องไปเปิดโรงเรียนอัปสรสวรรค์ ประธานพิธีในเปิดตึกอาคารไปรษณีย์กลางเนี่ยนะครับก็คือพลตรีพระยาพหลพลพยุหเสนาพจน์พหลโยธินแต่คนที่กล่าวรายงานในงานเนี่ยอย่างที่เรียนได้ทราบนะครับว่าตัวอธิบดีกรมไปรษณีย์เองเนี่ยท่านก็อยู่ที่งานไม่ได้ในรูปถ่ายในพิธีเปิดเนี่ย ผมเป็นบุคคลท่านหนึ่งสูงอายุแล้วผมก็ขาวนะครับคงจะเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรมไปรษณีย์ในอดีตเนี่ยประกอบกับว่าในคำกล่าวรายงานนี่นะครับเรียนกับประธานไปเนี่ยแล้วก็ประธานกล่าวตอบเนี่ยพระยาพหลเนี่ยท่านใช้คำสรรพนามกับบุคคลที่กล่าวรายงานว่าท่านเจ้าคุณผมก็เลยมีความคิดว่าผู้ที่กล่าวรายงานแทนอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขก็คงจะเป็นข้าราชการระดับชั้นพญาซึ่งอาจจะเป็นอดีตอธิบดีกรมไปรษณีย์เก่าก็ได้หรือก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองในขณะนั้น ในหนังสือสูจิบัตรหรือหนังสือที่ระลึกของงานนี่นะครับพิมพ์มาอย่างดีกระดาษอาร์ตอย่างดีเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นภาพสีเท่านั้นน่ะปกก็เป็นปกแข็งพิมพ์ทองอย่างดีเลยเป็นรูปตาครุฑแตรงอนสัญลักษณ์ของกรมไปรษณีย์แล้วก็บอกวาระที่ระลึกในการเปิดอาคารเนื้อหาของหนังสือเนี่ยก็มีเล่าเรื่องประวัติวิวัฒนาการของกรมไปรษณีย์ในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันในขณะนั้นเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เพราะฉะนั้นมองเห็นชัดเจนเลยว่ากรมไปรษณีย์โทรเลขในอดีตเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีประวัติแล้วก็วิวัฒนาการที่ยาวนานมากแล้วเป็นหน่วยงานที่สำคัญหน่วยงานหนึ่งของประเทศเลย
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีไปรษณีย์กลางบางรัก ลุ้นรับของที่ระลึกสุดพิเศษกับกิจกรรมภาพเก่าเราเก็บ เพียงส่งภาพเก่าเล่าเรื่องไปรษณีย์กลาง เพื่อรวบรวมเป็นคลังข้อมูล และบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจไทยสแตมป์มิวเซียม